สวัสดีครับผมโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุขครับมาแนะนำวิธีการเล่นกอล์ฟอย่างไรให้มีความสุขและก็มีประสิทธิภาพนะครับ การหมุนนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบทำให้เกิดแรง เหวี่ยง แรงเหวี่ยงทำให้เกิดแรงหนีศูนย์กลางตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ทีนี้ท่านจะหมุนอย่างไรให้มันคล่อง เนื่องจากมนุษย์เรามีสองขาถูกไหมครับ มีสองขา เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะหมุนลำตัวให้คล่องเนี่ย ท่านจะต้องมี footwork รองรับ ที่ดี ถูกไหมครับ footwork นี่ก็คืออะไรครับอย่างเช่นต่อยมวยเห็นไหมต่อยมวยก็ต้องมีการเต้น footwork ที่คล่องพร้อมที่จะ ยักย้ายถ่ายเทลำตัวไปตามทิศทางที่ต้องการ นะครับ ถ่ายน้ำหนักทำให้เกิดโมเมนตัม นะครับ การถ่ายน้ำหนัก ตามกฎของไอน์สไตน์ เห็นไหมครับ ถ่ายน้ำหนักเพื่อให้เกิดโมเมนตัมน้ำหนัก บวกความเร็ว นะครับก็จะเกิดพลัง อันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์ธรรมดาธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะหมุนให้มันได้รุนแรงคล่องแคล่ว ท่านต้องมีการถ่ายน้ำหนักรองรับที่ถูกต้อง ถูกไหมครับ ท่านลองหมุนโดยที่ไม่ถ่ายน้ำหนักสิท่านหมุนได้แค่ไหนอ่าลองดูนะครับท่านหมุนดู เห็นไหมครับ ไม่ถ่ายน้ำหนักนะครับหมุนได้แค่นี้เต็มที่เลย นะครับแล้วการหมุนลักษณะนี้โดยไม่ถ่ายน้ำหนักรองรับเนี่ยมันจะเกิด อาการบาดเจ็บได้ ตรงกลางลำตัวเพราะข้างล่างท่านล็อก ถูกไหมครับการถ่ายน้ำหนักมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวเพื่อที่จะสร้างแรงเหวี่ยง ได้อย่างมีพลังและคล่องแคล่ว นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องฝึกไว้นะครับการถ่ายน้ำหนักมันจะทำให้ท่านหมุนได้อย่างมีพลังมากขึ้น หมุนได้อย่างรุนแรงมากขึ้น ท่านหมุนได้เร็วเท่าไหร่รุนแรงเท่าไหร่ท่านก็สร้างแรงเหวี่ยงได้มากเท่านั้น แรงเหวี่ยงมากเท่าไหร่มันก็จะเกิดแรงหนีศูนย์กลางได้มากเท่านั้น นะครับ อย่าลืมนะครับฝึกไว้นะครับสำคัญมากกีฬากอล์ฟไม่ใช่เป็นกีฬาที่ท่านตีกอล์ฟนะครับท่านต้องสวิงผ่านลูกกอล์ฟนะครับท่านเอามือไปตีอย่างนี้ไม่ได้นะครับท่านจะต้องถ่ายน้ำหนักหมุนลำตัวเพื่อสร้างแรงเหวี่ยง ให้หัวเหล็กมันผ่านลูกออกไป ลูกกอล์ฟมาขวางทางเดินท่าน เพียงแต่ท่านสวิงให้ผ่านลูกไปเท่านั้นเองด้วยความเร็วหัวไม้หัวเหล็ก มากที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้ มันก็จะได้ระยะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นฝึกไว้นะครับการถ่ายน้ำหนักฝึกอย่างนี้ก็ได้ครับนะครับ ยกเท้านะครับ backswing ยกเท้าซ้าย downswing ยกเท้าขวา backswing ยกเท้าซ้าย downswing ยกเท้าขวา นี่ก็คือการถ่ายน้ำหนักนะครับ มันจะทำให้ท่านรู้สึกถึงการสร้างโมเมนตัมนะครับ หรือลักษณะนี้ก็ได้นะครับ backswing ยืนเท้าชิดนะครับ แล้วท่านก็ถ่ายน้ำหนัก ยกขาซ้ายออกไป แล้วก็เหวี่ยง นี่คือ feeling ของการถ่ายน้ำหนัก เห็นไหมฮะ การถ่ายน้ำหนักจะทำให้ท่านหมุนได้คล่องขึ้น มีพลังมากขึ้น อย่าลืมนะครับ backswing ถ่ายไปขวา downswing ถ่ายกลับมาซ้าย มันจะทำให้ท่านหมุนได้คล่องแคล่วขึ้น ฝึกไว้นะครับ มั่นใจในตัวเองครับ ฝึกบ่อยๆ ก็จะเกิดความชำนาญและมั่นใจในที่สุด วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เล่นกอล์ฟง่ายๆ สไตล์เผ่าสิงห์ดีวีดีสอนกอล์ฟชุดใหญ่ สิบ แผ่น โดยโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุข สมบูรณ์แบบทุกช็อตทุกวงสวิง ความยาวกว่า แปดสิบ นาทีทุกแผ่น ดูแล้วนำไปฝึกซ้อม สกอร์ลดความมั่นใจจะเกิดกับตัวท่านอย่างแน่นอน ด่วนของมีจำนวนจำกัดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง มีดีวีดีกอล์ฟชุดนี้เหมือนมีโปรเผ่าสิงห์อยู่ข้างกาย